อี ง่ายอ่ะอ่ะเดี๋ยวเก็บ stand กูละอ่ะมึงสังเกตที่หน้ากูดิ
<laughs> สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะไอเชียเพลงปั๊บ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  มานะผมนะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะอยู่ผม AKUMATORI นะผมนะวันนี้ผมจะมารีวิว King Crimson UA นะผมนะเป็น King
AU ไอเวน
กูขอโทษที นะผมนะว่าแบบว่า
<laughs>
skill ของไอ้เจ้าตัวนี้จะมียังไงบ้างและจะโกงขนาดไหนไปชมกันเลยครับ skill แรกนะผมนะเรามาดู skill แรกกันเลยนะผมนะก็คือ skill E เรามาดูกันว่าแม่งจะแบบต่อยแรงขนาดไหนอะเตรียมรับแรงกระแทกนะเพื่อน บากา
โคเลยกัน
อันนี้คือท่า E
เลยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เอาดีได้ใหม่เอาดี
จะต่อยมันได้มันชินจิตสื่อแล้วอ่ะ วิ
ไอ้หมุนเลย
ขนาดเป็นเลเคียมยังแบบว่าก็ยังถือว่าได้อยู่นะ แต่มันแบบจะตีเบาหน่อยนิดนึงนะ โอเคมา skill ต่อมานะผมนะ skill R นะครับเรามาดูกันเลยมา skill R เตรียมรับแรงกระแทก เป็นแบบการฟันนี่ขนาดเลเคียมนะเนี่ยคือถ้าเป็นตัวธรรมดานี่จะแรงขนาดไหนเนี่ย ครึ่งหลอดเลยมั้งเนี่ย
มีตายอ่ะ
ตายอ่ะโอเคต่อมา
ก็
skill โอเคเดี๋ยวเรามาดู skill T กันใหม่นะผมนะ นี่มันคือแบบ EP Tap ขนาดเลเคียมยังต่อยไม่เข้านะผมนะพอหมดเวลาปุ๊บ ก็เข้าเหมือนเดิมนะแต่คือแบบว่าระหว่างการกดใช้นี่เราก็สามารถหนีได้นะผมนะหนีไปแบบ ไป ตั้งหลักใหม่นะผมนะแล้วก็มา combo ใหม่ นะผมนะโอเคเดี๋ยวเรามาดู skill ต่อมานะผมนะ skill Y มือการต่อยโดนัทนะผมนะ
อ๋อ
อุ้ยขั้นตายเลยเหรอหรืออ๋อ
เลยเคลี้ยงหมด
หมดเลเควียม มาโดนัท อุ้ยครึ่งหลอด แล้วมันจับล็อกเลยอ่ะคือแบบถ้าสมมติล็อกได้เลยใช่ไหมหนีไปไหนไม่รอดนะผม เดี๋ยวเรามาลองอีกรอบนึง เนี่ยจับล็อกได้แบบ
มันล็อก ก็ต่อย
โอ้โห
ก็คือหลังจากอันนี้เสร็จมันล้มด้วยมัน
ใช่
ตันปล่อยให้เข้าไปคอมโบต่อได้
ใช่แล้วมันแบบชาร์จโคตรไวด้วยนะ เนี่ยอีกแป๊บนึงอ่ะกูต่อยได้ใหม่แล้วเนี่ย บากามาได้ไม่ตายแม่งไม่ตายมาต่อมา skill F นะครับผมนะเป็นการตัดเวลานะผมนะ แต่การตัดเวลานี้มันจะ OP มากกว่าคนอื่นก็คือมันสามารถใช้ skill อะไรก็ได้เว้ย คือแบบในการตัดเวลาของเราสามารถใช้ได้ทุก skill ที่เรามีเลยนะของ King Crimson ตัวนี้นะผมนะต่อมานะผมนะเป็น C นะผมนะตัวนี้จะแบบว่าแตกต่างกว่าคนอื่นนะก็คือคนอื่นเขาจะกลิ้งแต่ตัวนี้จะเป็นสไลด์ไปนะผมนะสไลด์ไปและชาร์จโคตรไว cooldown โคตรไว คือแบบ
เฮ้ยรอก่อน
เออเนี่ย
รอก่อน
ใช่นนท์มึงลองสไลด์แข่งกับกูไหม
อะไรวะเนี่ย
มาเริ่มจากตรงนี้เริ่มจากตรงนี้
สามสอง
กูให้มึงเริ่มก่อนเลยก็ได้ เนี่ย คือแบบ ชาร์จโคตรไวนะผมนะ น่าจะชาร์จไวกว่ากันแบบเท่าหนึ่งนะผมนะ ดูตอนนี้ทิ้งห่างไปที่เรียบร้อย โอ้โกมึงใช้ Z อ่ะ ต่อมา skill Z ของตัวนี้นะผมนะอันนี้จะกระโดดได้ต่ำกว่าของตัวอื่นของเมื่อกี้ เป็น Golden Experience นะผมนะมันจะกระโดดได้สูงหน่อยแต่ของตัวนี้จะกระโดดได้ต่ำกว่านะผมนะแต่พุ่งไปข้างหน้าได้ยาวกว่า
เดี๋ยวลองมายืนเทียบดูกันแหละมา
เดี๋ยวลองมายืนเทียบดูเดี๋ยวรอชาร์จก่อน
ครับ น่าจะใช่ครับดูของก็ได้ไปเรียนนะดูมุมกว้างดูมุมสูงดูมุมสูง
มา เดี๋ยวพอมึงโดดไปปุ๊บมึงก็ค้างอยู่ตรงนั้นนะ เห็นไหมสูงกว่า แต่ของตัวนี้ เตี้ยกว่าแต่ไกลกว่า ใช่นี่เตี้ยกว่าแต่ไกลกว่านะผมนะ เดี๋ยวลองกู combo นะเดี๋ยวกูลอง combo แบบตามสูตรที่เขาให้มานะผม ตามที่ combo เขาที่เขาบอกนะก็คือ F E R E แล้วก็ Y F E R E แล้วก็ Y
กูว่ากูตายตั้งแต่ R แล้ว
มา F E R E E ไม่ได้แล้วก็ Y ต่อ
万物に終焉を。
แค่นี้มันก็ เดท จริงๆมันแบบมันตายตั้งแต่ E R แล้วใช่มันตายตั้งแต่ตอนนั้นแล้วล่ะ
เพราะว่า
โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันที่คำพูดบ้างนะผมนะคำพูดจะมีอยู่2อันนะผมนะ2คำพูดมาคำพูดอันที่1ครับผม
เดี๋ยว
勝利が後々の敗北につながらないよう
อันนี้ไม่เกี่ยวนะ
気をつけましょう。
อันนี้คือคำพูดที่1นะผมนะคำพูดที่2
まあ、ひとまずよしとしましょう。
อันนี้คือคำพูดในที่2นะผมนะเมื่อกี้นะผมนะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูท่าแอคกันบ้างนะผมนะ G ก็ไม่มีอะไรนักนะผมนะไม่มีเสียงเพลงนะผมนะ นี่คือท่าแอคแล้วมีคนกำลังยืนบังอยู่นะผมนะ ดังนั้นเราต้อง gangbang เขาด้วยการตัดเวลากด E นะผมนะ เขาใช้ Requiem ว่ะเขาใช้ Requiem ว่ะ
万物に終焉を。我が奇跡。
ให้ต่อยไม่เข้า
ใช่เว้ยเพราะกูเปิด EV Tab อยู่ไง
หน่อยแน่ แกเดียโบโล อ๋อหายไปไหนวะ
นี่เดี๋ยวลอง PVP กับ Golden Experience Requiem เลยแล้วกันว่าแม่งแบบจะขนาดไหน โอ้ แล้วก็ตุ
万物に終焉を。
กูต่อยมึงไม่เข้าอ่ะมึงแม่งใช้ชินจิตเสือ
กูไม่เลิก
โอเคนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอเอาไว้เท่านี้แล้วกันนะผมนะใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์หรือกด Subscribe ให้ผมด้วยนะโอเค see you again.